ค่ะ ลูกชายเดินอยู่นู่นนะคะ
ชายมาแล้วลูกชายของแม่แม่ทุกคน
ลูกชายมาแล้วอย่างหล่อเลยค่ะ หล่อหล่อ มองดูหล่อระยะร้อยเมตร ไลอัน
ได้อ้าอยู่นี่
ไลอันไลอันหล่อระยะร้อยเมตร <laughs> ไลอันหล่อหล่อ <laughs> ปากหวาน
คนฉี่แต่ไปฉี่ไม่ทันแล้วเนาะ
ในห้องน้ำอยู่นี่ค่ะแม่นี่เข้าได้เลย ลูกชายมาเลยค่ะ เคยเคยมาที่นี่ก่อนไหมไลอันเคยมาไหมที่เนี่ย เคยมาไหมครับริมลากูน ไม่เคยเหรอคะ เราไม่เคยเที่ยวไม่ใช่คาเฟ่นะร้านอาหาร ร้อนเลยค่ะ แม่แม่แม่ให้น้องเข้าไปเลยแม่เดี๋ยวคนจะถ่ายเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไม่โอเค ไป
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ ลูกชายมาแล้วค่ะกรี๊ดกันใหญ่เลย กรี๊ดกันใหญ่เลยครับ ลูกชายมาแล้วค่ะพร้อมกับความเย็น <laughs> เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นนะเย็นเจี๊ยบ
อ๋อ ร้อนมาก ร้อนมากเลยอันบอกถึงเวทีแล้วค่ะ